ธรรมะจากพุทธสถานศรีมหาโพธิ์ เรือนไทยสมบูรณ์ธรรม ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลาหน้ากุฏิกลางน้ำ ก็จะได้ปรารภธรรม ให้กับญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ได้พิจารณา ในหลักที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้ในเรื่องของปฏิปทา ก็คือการปฏิบัติ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ปฏิบัติไม่อดทน ปฏิบัติอดทน ปฏิบัติข่มใจ ปฏิบัติ ระงับ นะตรงนี้คืออย่างไร เพราะว่าญาติโยมทั้งหลายเรา ได้มาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกัน หรือได้มีโอกาส นะได้มีเวลาในการที่จะ รักษาศีลบทเนคขมะภาวนาต่างๆก็ตามที่เราได้ฝึกฝนอบรมกายวาจาใจ ในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัตินั้นเนี่ย หนึ่งที่พระศาสดาทรงได้ตรัสไว้ก็คือการปฏิบัติไม่อดทน ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่มีความอดทนนั้นคืออย่างไรก็คือไม่อดทนต่อความหนาวไม่อดทนต่อความร้อน ไม่อดทนต่อเหลือบยุงลมแดด ไม่อดทนต่อความหิวความกระหาย ไม่อดทนต่อ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเดินนานนั่งนาน ในการภาวนา นะไม่อดทนต่อ นะความ เจ็บใจไม่อดทนต่อคำด่าคำว่าคำเสียดสี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความอดทน เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ แต่พระศาสดาทรงตรัสว่าการปฏิบัติธรรมที่อดทนก็คืออดทนต่อความหนาวอดทนต่อความร้อน อดทนต่อความ หิวกระหาย อดทนต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเดินนานนั่งนาน อดทนต่อการ ที่เราเป็นผู้ที่ได้กินน้อยนอนน้อย นะพูดน้อยนะแล้วก็ปฏิบัติเยอะๆต้องใช้ความอดทนใช้ขันติ นะอดทนต่อคำด่าคำว่าคำส่อเสียดเสียดสี คำกันแนะกันแหนคำสาปแช่งของบุคคลอื่นเนี่ยนี่คือเราต้องปฏิบัติด้วยความอดทนอดกลั้น นะไม่ใช่ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องอยู่ในการเข้าคอร์สอยู่ในวัดอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมแต่เมื่อมีอารมณ์มาผัสสะมากระทบแล้วนี่แหละคือการปฏิบัติธรรมทั้งหลายญาติโยม นะประการต่อมาก็คือการปฏิบัติข่มใจ พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าเมื่อเราได้เห็นรูปด้วยตาได้ฟังเสียงเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นนะได้สัมผัสโผฏฐัพพะทางกาย นะได้ถูกต้องธรรมารมณ์ด้วยใจก็ตามเนี่ยให้เราเป็นผู้ที่มีความสำรวมอินทรีย์ ก็คือสำรวมตาสำรวมหู สำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายและก็สำรวมใจ คำว่าสำรวมในที่นี้ก็เรียกว่าอินทรีย์สังวร ก็คือให้เรามีสติระวังตาในการดูมีสติระวังหูในการได้ยิน มีสติระวัง จมูกในการดมกลิ่น มีสติระวังลิ้นในการลิ้มรสมีสติในการระวังกายในการที่จะสัมผัสสิ่งต่างๆแล้วก็มีสติในการระวังใจเมื่อมีธรรมารมณ์ที่มากระทบให้มีสติระลึกได้มีสติรู้เท่าทัน มีความสังวรสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติข่มใจ แล้วปฏิบัตินะระงับ นะคืออย่างไร นะเมื่อมี อกุศลวิตกต่างๆกามวิตกก็คือใจที่ระลึกถึงรูปเสียงรสสัมผัสเนี่ย นะก็ตามหรือพยาบาทความคิดที่จะไปปองร้ายคนอื่นหรือความคิดที่จะเบียดเบียน นะวิหิงสาวิตกต่างๆเนี่ย เราก็สงบระงับด้วยการละเสียถอนเสียให้มันหมดไปให้มันสิ้นไปให้มันเสื่อมไป จากใจของเรานั่นเองท่านจึงบอกว่าให้ระงับกามวิตกพยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกนั้นด้วยการที่จะให้รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ละมันเสียนี่คือหลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลายก็ขอเจริญพร